วไม่อยากให้เปิดจ้ะเพราะว่ามันมีปัญหา มันเป็นของเราอยู่แล้ว เราไม่ได้ขายตรงนั้น เราก็ไปขายที่อื่นก็ได้ที่ขายมีเยอะแยะ ไม่ค่ะ ถ้าไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วปากท้องจะไปไว้ไหน เราต้องมีแผ่นดินอยู่ เรื่องหากินในบ้านเรานี่ เรามีพอได้กินอยู่แล้ว หากบหาเขียดกินก็ได้บ่ต้องไปหากินตามชายแดนดอก เมื่อก่อนนี้เปิดเขาก็เอาเปรียบเราอยู่แล้ว เราขึ้นไปหาเขาเราต้องเสียค่าผ่านประตูนะ แต่เขาขึ้นมาหาเราเขาไม่ได้เสียนะ เขาเปรียบเรามาตั้งแต่บรรพบุรุษเขานั่นแหละ ก็มันก็หลายครั้งหลายหนแล้วกับเขมรน่ะ กั้นไปเลยเหมือนของเวียดนามน่ะ ใครอยากเข้ามาก็ไปผ่านเจ้าหน้าที่ทำพาสปอร์ตเหมือนเราไปประเทศอื่น ไม่ต้องมาแบบนี้ทำกำแพงไปเลย เราทำเคลียร์ให้จบตั้งแต่สมัยเราเลย แม่ทัพภาค 2เคลียร์เลย ไม่ต้องปิดแค่ท่านเกษียณ ปิดตลอดไปเลยลูกหลานเรา